สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่ก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน อี พี ที่ หกสิบ หรือตอนที่ หกสิบ นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่เราจะเป็นการที่อัสตาสู้กับฟาน่าอะไรพวกนี้เนาะเออแล้วก็ นั่นแหละสู้กันค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะแล้วก็ในตอนท้ายของคลิปที่แล้วรู้สึกว่า เออเหมือนฟาน่าจะ นึกถึงอดีตใช่ไหมที่แบบว่าเหมือนลิสจะมาช่วยอะไรประมาณนี้เนาะเออซึ่งตรงนั้นก็น่าสนใจนะว่าลิสนั้นเจอกับฟาน่าอะไรยังไงเนาะอืม โอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม อ่ะฮะราชนีดู
あの不完全な小僧にこれほどの力が。
งี้เหรอ อ้าวใช่
もう一方は。
เจ๊ก็ดูชิลนะแบบไม่ไปช่วยเขาสักหน่อยเหรอวะในประเทศตัวเองนะเนี่ยเออ
なんだあいつは魔女じゃないよね。
<laughs>
これだけの大軍の前に一人。
อ๋อจำหน้าแม่ทัพเก่าไม่ได้เหรอเนี่ย
マルス、私がわかるか。
僕らの先生だった人かな。
อ๋อมันยังจำได้อยู่เนาะ อะ
やったね
โอ้เวทอะไรอ่ะ โอเค ลูเซลตัดได้ว่ะ
我が魔法で償おう。
โอเค
ー。ヒュー、いい風。
จะได้เห็นลุงเซลเอาจริงสักทีใช่ไหมแบบ ปกติไม่เคยเห็นเอาจริงเท่าไหร่อ่ะ
引き返す気はないかい。
なんかですね、うちの国王が危篤らしいんですよ、これが。
อ๋อ
それで聞くとこによると、ここの女王は数百年の時を生きて、
อ๋อ
その秘術を森の民を皆殺しに、
อ๋อ เหตุผลแค่เนี้ย
その混乱に便乗させていただきました。
โห โอเคมามา ไอ้พวกข้างหลังไม่เท่าไหร่แต่แบบไอ้พวกแม่ทัพสองคนเนี่ยน่ากลัว
行くぞ。
มา
この手で先生を抱きしめられ。
ฮะ
し。
โอ้จะจัดการลูกกระจอกก่อนเหรอหรือว่าไง
風切りのスメラギ。
มา โอเค โอ้ <laughs> มันสุดจังวะ
あいつは裏切り者のファンゼル・クルーガーだ。奴を殺せば莫大な報奨金が。
อ๋อมีค่าหัวด้วยเหรอลุงเซลอะ โอเคผ่านไปได้ชิวๆแล้วลุงเซลเนาะ
やはり動かない。味方が密集した場所には攻撃しづらいだろう。
อ๋อ
だが一人で立ち回れるのも限界がある。我が班には第二生徒。
อืมลุงกาจะ สู้ทางงทัพด้วยตัวคนเดียวจริงดิ
先生は
服を着られたのでしょう。
เป็นห่วงเรื่องนี้เหรอเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
うん、私って天才かも。
เหมือนเอ่อ คุณเอ่อภรรยาของลุงเซลจะดัดแปลงอะไรบางอย่างกับไอ้
陣を崩さず遠距離攻撃で攻めればいずれ倒せる。相手はたった一人。
หุ่นป้องกันปะ โอ้
何？
น่าจะมาจากหุ่นยนต์นั้นปะโอ้
一人のわけないじゃないですか。
โอ้แม่มดเหรอ
をする際には相手のさんばい以上の兵力を用意しろ。
มา
先生の教えです。
โอเคคนที่ตามหลักสุดเป๊ะๆเลยเนาะ
だいに班。
<laughs> โอเคมี formation ด้วยว่ะ โอเคโอเคโอเค
まずい。濃い霧や木立に阻まれて陣形が。
อืมเข้าใจเข้าใจแล้ว
だいご班。
ไปซ้อมมันมาตอนไหนวะเนี่ย
こちらの動きがここまで把握できる。
それは私がダイヤモンド王国の暗殺部隊。
อ๋อเออใช่ อ๋อ โอ้ โอ้
私は
โอ้ฆ่าคนง่ายๆแค่นี้เลยนะ โอ้โห เล็งจุดตายตลอดเลยเนาะ
どんなことをしても償えないかもし。
โอ้
あなたたちの横暴を止める。
この裏切り者め。
はい、何を言われようと私はもうへこたれま。
<laughs> จริง
そんなことでは私を助けた人にまた怒られてしまうの。
อื ม
となると次は。
โอ้ เรามีจะควบคุมให้ไอ้นี่โจมตีหรือเปล่า โอ้โห
私の魔道具とそれをいじる技術でゴーレムにちょっと手を加えさせてもらっちゃったわよ。すごいわね。それがなんといっこさんぜんユーロ。
โอเค <laughs> นั่นจะมาขายของกันอีกเหรอ
人の家を荒らす無法者どもをやっつけておやりなさい。魔女なめんじゃないわよ。
มา โอ้โห กองทัพแม่มดว่ะ
僕も混ぜなさいよ。
君ならそう来ると思ったよ。
โอ้
風高速魔法、風切りのスメラギ、
โอเค
つむじ風。
โอ้เว้ยจับกุมเหรอ
捕まっちった。
もう一度聞く。引き返す気はないな。
มันคงไม่ถอยหรอกลุง
誰が引き返すかよ。
ว่าแล้ว
僕はいっぱい殺したい。
เป็นผมผมเอาไม่แทงไอ้ห่าเนี่ยตั้งแต่มันโดนจับอะนะ
僕たちみたいな殺人兵器育てといて、今更出てきていい人で生きていけると。
อืม เพราะมันเป็นหลักสูตรของไอ้อาณาจักรไดมอนด์ใช่ป่ะ
最後の弟子と私は生きる。もう逃げない。
มา
ああ。
โอเคโอ้ฟันยิงดิ สุดว่ะแต่จะทำไอ้ไอ้นั่นได้ไหมผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าไอ้นั่นน่ะแบบ น่าจะเก่งพอตัวคงไม่ตายง่ายแค่เนี้ยเข้าใจป่ะล่ะ
そうそう、相手のマナーを感じて気持ちを沈めて。
โอเค
集中して。君たちの力は人々を守るためにあるんだ。そのことを忘れちゃいけないよ。
โอเค
はい。
สมัยตอนนี้พวกนี้ยังหน้าตาดูปกติเนาะ อ่ะดูไม่มีความเสียหายเลยปะ
そもそも身体強化魔法が得意だった。この程度では倒せないだろう。
อ๋อ
そこまでにしておけ。
ฮะ อุ้ย เพชร
私の教え子の中では一番の使い手。
อ๋อฮะ
彼の間合いの中では今の私は勝てないだろう。
โอ้อาจารย์กำลังประเมินสถานการณ์ใช่ไหม
風切りのスメラギ、根渡し。
มา โอ้โห <laughs> กระเด็นไปเลยไอ้ไอ้เพชรอะ
風創生魔法、風切りのスメラギ。
มา จะได้ไหม โอ้ เหมือนเป็นการแทงต่อเนื่องด้วยปะ ดูจากเสียงอะอืม น่าจะสร้างความเสียหายได้ดูดูจากหน้ามันอะ
少し変わった子だった。
先生、無属性でも強くなれますよね。
強大な魔力の持ち主だった。
อ๋อ
許せ。
これ以上
อ่ะฮะ
先生の魔法は食べきれないよ。
อ่าว่าละว่าละมันต้องมาส่งนี้แน่ๆเลย
先生が去った後、僕は軍の改造手術を受け、ある魔法能力を授かったんですよ。
อ่าฮะ เลอ
それは吸収と放射。
เวทดูดซับ
僕自身が受けた魔法攻撃を全て体内に。
<laughs> มันต้องเจออัสตาเนี่ยเจอดาบฟันเน้นๆสักสองสามทีน่าจะร่วงแล้ว
先生の魔力で先生のお仲間を殺せるってことです。
โอ้โห
なんだこの魔力は。
แล้วยังปล่อยมาใช้ได้ด้วยเหรอ
この森に大切な人とか連れてきてないですか？
เฮ้ยจ้าอย่า
もしいたら助けに行った方がいいのでは？行きますよ。よーい、
ไอเวนอย่านะ โอ้โห มันปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ミリオンレーザー。
จะหยุดยังไงมันหยุดไม่ได้ถ้าไม่อาสตามาหยุดอย่างเงี้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะมีวิธีรับมือไหมเนี่ย โอ้ยเอ้าพวกเดียวกันก็ไม่เว้นอีก แม่งยิงมั่วหมดเลยเนี่ย
ああ、張り切りすぎて仲間もろともやっちゃった。
แม่ง
先生は生きてるかな？
โอ้ยเอาเวทปกป้อง ดูไปนาเนาะ
でも先生伸びちゃって何やってるんですか？
โอ้
あなたが先生の大切な人ですか？
โอ้ยเอาโหไม่งมือมันใหญ่จังวะ
この人見たことあるな。ああ、先生と一緒に逃亡した恋人じゃないですか。お元気ですか？
อืม
やめろ。君たちの力は正しいことに使っ。
自分の持つ力を最大限闘争に用いる。最高じゃないですか。
อันนี้มันมันไปละมันหยุดไม่อยู่แล้วคนอย่างเงี้ย
この国で世界でそのために鍛えて八輝将まで上り詰めた。そんなんだから勢力争いに負けて醜い亡命なんてする羽目になったんですよ。この腰抜けが。
อ่ะฮะ อุ้ย โอ้เหมือนมี damage นิดหนึ่งนะ
私の夫は腰抜けなんかじゃない。
เอออยู่ไปด่าผัวเขาได้ไง
だからこうしますね。
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอีกเวน เฮีย เฮ้ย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 
やめろ。
เฮ้ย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 อุ้ย ไอ้เพชรหยุดไว้
俺の力は人を守るためにある。
โอ้
俺には届いています。
เอาว่ะไอ้เพชรเอ้ย เอ็งอะสติสติดีแล้วตอนเนี้ยเพื่อน
不必要に人を殺すことはない。俺たちの目標は魔女王だ。
ใช่
何生ぬるいこと言ってんの。そいつらはダイヤモンドから亡命した裏切り者だよ。つまり国を裏切るってこと？
そういうことになる。
โอ้
やったー！
อะฮะ อะไรของมันเนี่ย
的にマルス君をやれる。
โอ้โห อันนี้คงอยากจะฆ่าไอ้เพชรมันนานมานานแล้วเนาะผมว่าเออ
ずっと目障りだったんだよね、お前が。子供の時から涼しい顔して何でもできや。
อ่ะฮะ <laughs> คงจะน่าหมั่นไส้น่าดูผมว่า
まさかここで消せるなんて。それも愛しい先生と一緒に。
ไอ้นี่แม่งมันไปแล้วมันไม่กลับจริงๆแล้วผมว่า
最高だ最高だ。
โอ้ สวย โดน assassin ฆ่าไปเลยเป็นไง
人の大事な先生をついでのように殺さないでください。
เออ
この程度の魔力で出しゃばら。
โอ้ลืมไปว่ามันมีพลังดูดซับเวทเนาะ หุ้ยเพชร มา เอาจริงนะไอ้มาร์ทอะเอาจริงนะผมว่า
バカでかい魔力、色をつけて返すよ。
มา โอ้โห
炎回復魔法、フェニックスの羽衣。
ใช่ใช่ใช่มาร์คมีเวทรักษา
それに君は記憶を失って。
安心してください。俺は先生の味方です。
มา
詳しくは後です。まずはあいつを何とかしましょう。
เออจัดการนี่ก่อน
倒せる方法はいくつかあります。
เลอ
一つは奴の許容量を超える魔力を与え続け、
โอ้ อันนี้คือฆ่าเลยเนาะ
や魔女王の力なら可能かもしれません。
อ๋อใช้ราชนีช่วยใช่ไหม
もう一つはアンチ魔法です。
อัสตา อัสตามีสิทธิ์ชนะได้
実は今その方法を試せる使い手が森の反対側に来ているんだ。
そこまでラドルスを誘導しよう。
わかりました。
ไอ้มัสก็รู้ว่าคงจะเป็นอัสตาใช่ไหมล่ะ
どんな作戦立てたって僕の力の前では無力だよ。
เองก็เก่งแหละแต่ก็ ไม่เท่าไหร่อะแต่ก็เก่งนะแต่ไม่เท่าไหร่อะเออ
その力のせいで油断が過ぎるな。
เออ โอ้เป็นภาษาเหรอ
飛んでいけ。
โอ้โห กระเด็นเลยไอ้พื้นเนี่ย
今完全に包囲されているぞ。だからもう諦めろ。
อ่ะโอเค
君はまだ若いだろう。命を粗末にするべきじゃないんだよ。
<laughs> พูดเหมือนตัวเองอายุเยอะเนาะ
故郷のご両親や仲間が悲しむんじゃないか。
私の仲間を語らないで。
โอเค เหมือนฟ้าน่าจะเร่งพลังขึ้นอีกเนาะผมว่าเนาะ เออทั้งคลิปเพิ่งเห็นฟ้าหน้ากับอัสตาเขาเองอะเออ โอเคโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ พอพูดถึงตอนที่แบบว่า เมื่อกี้แป๊บนึงคือแบบตอนต้นคลิปที่ลุงเซลเข้าไปบุกไอ้พวกอาณาจักรไดมอนด์นี่เนาะเออ พอไปปุ๊บก็แบบ ลุงเซลวางแผนเลยว่าจะเล่นไอ้พวกลูกกระจอกมันก่อนอะไรพวกนี้เนาะเออ พอไปเล่นไปปุ๊บจัดการไปจัดการมาไอ้พวกไอ้มัสไอ้แม่ทัพสองคนนั้นก็เลยแบบเขาเรียกไงมันก็ไม่เข้ามาขัดขวางแล้วมันก็อยากเห็นลุง เซลโชว์พลังอะไรต่างๆนะแล้วก็เออได้เห็นลุงเซลเก็บไปประมาณเป็นสิบอ่ะเออ แล้วก็ได้เห็นในทางด้านแม่มดเขามาเสริมกำลังด้วยเนาะโดยแบบ จำชื่อเขาไม่ได้โทษทีว่าลูกศิษย์ของลุงเซลอะเออมาเสริมกำลังช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบ ยิง formation อ่ะ กระบวนทัพที่หนึ่งกระบวนทัพที่สองเนี่ย เออแม่งสุดว่ะเออ โอเคเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของลุงเซลกับไอ้คนลูกศิษย์ของลุงเซลนะที่แบบมันมีอัญมณีบนหัวสีแดงนะโทษทีที่จำชื่อไม่ได้เนาะ โอเคซึ่งไอ้นั่นก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าบ้าเลยนะคือแบบ น่าจะเพราะว่าด้วยการโดนทดลองอะไรหลายๆอย่างทำให้แบบนิสัยมันมันกลายเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่านะเออ เลยทำให้บ้าๆเลยแบบว่าเอ้ยฆ่าคนมัน สนุกอยากจะฆ่าคนอยากจะเป็น อยากจะชื่อเสียงโด่งดังอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ โอเคโอเค โอเคแล้วเราก็ได้เห็นแบบเขาเรียกว่าไงลุงเซลได้อัดท่าไม้ตายของลุงเซลเข้าไปหาไอ้ลูกศิษย์ของลุงเนาะแต่แบบ ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ไอ้นั่นนะมันมีเวท ดูดซับอืมเวทดูดซับแล้วเวทปล่อยคืนอะไรเงี้ยที่มันสามารถดูดซับพลังคนอื่นแล้วแบบ ปล่อยคืนใส่คนอื่นได้อย่างเงี้ย ถือเป็นพลังที่โกงดีเหมือนกันนะผมว่านะเออ แต่ยังมีจุดอ่อนอยู่สองอย่างที่ไอ้มัสคิดได้เนาะเออขอเรียกว่าไอ้มัสนะไม่เรียกว่าเพชรละ <laughs> จำชื่อได้แล้วทีเนี้ย ที่มัสเขาเอ่อรู้จุดอ่อนเนี่ย มีจุดอ่อนอยู่สองหลักก็คือแบบ อันที่หนึ่งก็คือต้องให้โดนพลังเวทเยอะๆจนรับไม่ไหวแล้วก็ตัวแตกตาย <laughs> อย่างที่สองคือโดน พลังลบเวทของอัสตาอะไรอย่างเงี้ยนะเออนั่นแหละ โอเคโอเค ซึ่งตอนที่ฉากที่คุณโดมินาจะโดนฆ่าเนี่ยผมโอ้โหในใจผมแป้วเลยผม ผมคิดไว้แล้วว่ามันมีสามทางอะที่แบบจะเกิดขึ้นตรงนั้นในหัวผมนะตอนนั้นอะ คืออย่างแรกเลยคือ อัสตาเข้ามาช่วยได้หรือมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้อัสตาต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วมาช่วยได้ความคิดของผมนะ กับอย่างที่สองคือคุณโดมินาตายเงี้ยตายตรงนั้นเลยกับอย่างที่สามเลยคือแบบ ไอ้เพชรจะมาช่วยเงี้ยนี่คือความคิดของผมเนี่ยว่าไอ้เพชรจะมาช่วยผมสาบานเลยว่าว่าผมคิดอย่างนี้จริงๆ แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยเลยไม่กล้าพูดออกไปแล้วแบบเวลามันก็เร็วมากเลยแบบไม่ไม่ทันที่จะพูดอะไรออกไปสักอย่างอะเออ นั่นแหละนั่นแหละ แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ไอ้เพชรแบบ ย้ายข้างแบบว่าเออฉันทรยศเอ้ยทรยศอาณาจักรไดอามอนด์อะไรเงี้ยเออ นี่เซอร์ไพรส์จริงตรงเนี้ยเออ โอ้ ลุงเซลยังตกใจนะเอ้ยมัสเธอไม่ได้โดนล้างสมองหรอกหรอกเลยเงี้ยเออ ผมว่าไอ้การโดนล้างสมองของไอ้ มัสมันหายไปตั้งแต่ตอนที่สู้กับอัสตาแล้วผมมา หลังจากสู้กับอัสตาเสร็จที่แบบว่าความทรงจำของไอ้มัสกับฟาน่ามันกลับคืนมาเข้าใจปะตอนนั้นผมว่าการล้างสมองมันหายไปแล้วแหละเออ นั่นแหละ โอ้สุดว่ะคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่า อ่า มัสกับลุงเซลจะล่อจะพยายามล่อลูกศิษย์ของลุงเซลคนหนึ่งเนาะ ไปหาอัสตาเพื่อที่จะ ให้อัสตาจัดจัดการไอ้นี่เนาะนั่นแหละ แต่ตอนนี้อัสตาก็เผชิญหน้ากับฟาน่าที่รู้สึกว่าจะ power up ขึ้นอีกเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะไปจบยังไงนะผมว่านะอืม โอเคคลิปนี้คงมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย